2. เตจีวริกังคกถา ลำดับนี้จะพรรณนาเตจีวริกังคะ คือองค์แห่งภิกษุผู้ทรงไว้ซึ่งผ้าสามผืนเป็นปกติ ซึ่งเป็นอันดับรองต่อมาจากปังสุกูลิกังคกถานั้นต่อไป การสมาทานจากคำสมาทานสองอย่างนี้ คือจตุถกะจีวรังปฏิขิปามิ ข้าพเจ้าขอปฏิเสธผ้าผืนที่สี่ดังนี้อย่างหนึ่ง เตจีวริกังคังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานเอาองค์แห่งภิกษุผู้ทรงไว้ซึ่งผ้าสามผืนเป็นปกติดังนี้อย่างหนึ่ง ด้วยคำใดคำหนึ่งย่อมเป็นอันโยคีบุคคลสมาทานเอาแล้วซึ่งเตจีวริกังคะธุดงค์ ว่าด้วยการสมาทานในเตจีวริกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ กรรมวิธี ก็แลอันภิกษุผู้มีอันทรงไว้ซึ่งผ้าสามผืนเป็นปกตินั้น ครั้นได้ผ้าสำหรับทำจีวรมาแล้ว เมื่อยังไม่สามารถที่จะทำจีวรเพราะไม่สบายอยู่เพียงใด หรือยังไม่ได้ผู้จัดการเพียงใด หรือบรรดาเครื่องมือทั้งหลายเช่นเข็มเป็นต้น อะไรอะไรยังไม่สมบูรณ์เพียงใด ก็พึงเก็บผ้าไว้ได้ชั่วระยะการเพียงนั้น ย่อมไม่เป็นโทษเพราะการสะสมเป็นเหตุ แต่นับแต่เวลาที่ได้ย้อมผ้าเสร็จแล้วจะเก็บไว้ต่อไปไม่สมควร ถ้าขืนเก็บไว้ก็จะกลายเป็นโจรธุดงค์ไปเท่านั้น ว่าด้วยกรรมวิธีในเตจิวริกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ ประเภท ก็แลโดยประเภทแม้ภิกษุผู้ทรงไว้ซึ่งผ้าสามผืนเป็นปกตินี้ก็มีสามประเภทเหมือนกัน ในสามประเภทนั้นภิกษุผู้เตจีวริกะชั้นอุกฤษ ต้องย้อมผ้าอันตราวาสกหรือผ้าอุตราสงก่อน ครั้นแล้วจึงนุ่งผ้าผืนที่ย้อมแล้วนั้น แล้วย้อมผืนอื่นนอกนี้ต่อไป พึงห่มผ้าที่ย้อมแล้วนั้น จึงย้อมผ้าสังคติต่อไป แต่ที่จะใช้ผ้าสังคตินุ่งนั้นย่อมไม่สมควร ที่กล่าวมานี้เป็นธรรมเนียมของภิกษุนั้นในเสนาสนะภายในบ้าน ส่วนในเสนาสนะป่าจะซักย้อมพร้อมกันสองผืนก็สมควร แต่จะต้องนั่งอยู่ณที่ใกล้ๆกับผ้า เพื่อว่าพอเห็นใครๆเข้าก็สามารถที่จะดึงเอาผ้ามาปกปิดทันท่วงที ส่วนสำหรับภิกษุผู้เตจีวริกะชั้นกลาง จะนุ่งหรือจะห่มผ้าสำหรับใช้นุ่งห่มซึ่งมีอยู่ประจำในโรงย้อมผ้าแล้วทำการย้อมผ้าก็สมควร สำหรับภิกษุผู้เตจีวริกะชั้นต่ำ จะขอยืมผ้าของภิกษุผู้เข้ากันได้มานุ่งหรือห่มแล้วทำการย้อมผ้าก็สมควร แม้ผ้าปูลาดในที่นั้นก็สมควรแก่เธอแต่ที่จะรักษาไว้เป็นนิจนั้นไม่สมควร แม้ผ้าของพวกภิกษุผู้เข้ากันได้ที่จะขอยืมมาใช้ก็เป็นบางครั้งบางคราว ส่วนผ้าที่เพิ่มขึ้นเป็นผืนที่สี่สำหรับภิกษุผู้เตจีวริกะเฉพาะผ้าอังสะเท่านั้นจึงจะสมควร ถึงกระนั้นผ้านั้นก็กว้างเพียง1 คืบยาวเพียง3 ศอกเท่านั้นจึงจะใช้ได้ ว่าด้วยประเภทในเตจีวริกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ ความแตกคือขาด ก็แลในขณะที่ภิกษุผู้เตจีวริกะทั้งสามจำพวกนั้น ยินดีต่อผ้าผืนที่สี่นั่นเทียว ธุดงค์ย่อมแตกคือหายจากสภาพธุดงค์ ว่าด้วยความแตกในเตจีวริกังคะธุดงค์เพียงเท่านี้ อานิสงส์ ก็แลอานิสงส์ในธุดงค์นี้มีดังต่อไปนี้ คือภิกษุผู้ทรงไว้ซึ่งผ้าสามผืนย่อมเป็นผู้ชื่อว่าสันโดษยินดีด้วยผ้าเครื่องรักษาร่างกาย เพราะเหตุนั้น การถือเอาผ้าไปของท่านมีอาการเหมือนการบินไปของนก ความเป็นผู้มีการงานน้อยงดเว้นจากการสะสมผ้า ความเป็นผู้มีพฤติการเบา คือไม่หนักด้วยภาระ เป็นอันละเสียได้ซึ่งความละโมบในอติเรกจีวร คือผ้าที่เหลือเฟือ ความเป็นผู้มีความประพฤติขัดเกลากิเลสเพราะเป็นผู้กระทำพอดีในไตรจีวรอันสมควร เป็นอันสำเร็จผลแห่งคุณมีความเป็นผู้มักน้อยเป็นต้น คุณทั้งหลายมีอาทิดังพรรณนามานี้ ย่อมสำเร็จบริบูรณ์ชนี้แล โยคีบุคคลผู้เป็นบัณฑิตละความละโมบในผ้าอันเหลือเฟือ งดเว้นการสะสม ทรงไว้เพียงไตรจีวร ย่อมรู้รสแห่งความสุขอันเกิดแต่ความสันโดษ โยคีบุคคลผู้ประเสริฐมีไว้เฉพาะไตรจีวรประสงค์ที่จะจาริกไปอย่างสะดวกสบาย เหมือนอย่างนกมีแต่ปีกบินไป ก็พึงทำความยินดีพอใจในการจัดทำจีวรเถิด ว่าด้วยอานิสงส์ในเตจีวริกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ พรรณนาการสมทานกรรมวิธีประเภทความแตกและอานิสงส์ในจีวริกังคะธุดงค์นี้ยุติลงเพียงเท่านี้ 3. ปิณฑปาติกังคะกถา การสมาทาน ปิณฑปาติกังคะธุดงค์ก็เช่นเดียวกันจากคำสมาทานสองอย่างนี้คือ อติเรกลาภังปฏิคิปามิ ข้าพเจ้าขอปฏิเสธลาภอันฟุ่มเฟือยดังนี้อย่างหนึ่ง ปิณฑปาติกังคังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานเอาซึ่งองค์แห่งภิกษุผู้มีอันเที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียม ดังนี้อย่างหนึ่ง ย่อมเป็นอันโยคีบุคคลสมาทานเอาแล้วด้วยคำสมาทานอันใดอันหนึ่ง ว่าด้วยการสมาทานในปิณฑปาติกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ กรรมวิธี ก็แลอันภิกษุผู้มีอันเที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมนั้น จะยินดีภัต14อย่างเหล่านี้ไม่ได้ คือสังฆภัต ภัตที่เขาถวายสงฆ์หนึ่ง อุเทสภัต ภัตที่เขาถวายเจาะจงหนึ่ง นิมันตนภัต ภัตที่เขาถวายด้วยการนิมนต์หนึ่ง สลากภัต ภัตที่เขาถวายด้วยสลากหนึ่ง ปัตคิกภัต ภัตที่เขาถวายประจำปักหนึ่ง อุโปสติกภัต ภัตที่เขาถวายประจำวันอุโบสถหนึ่ง ปาติปทิกภัต ภัตที่เขาถวายในวันขึ้นค่ำหนึ่งหรือแรมค่ำหนึ่ง อาคันตุกภัต ภัตที่เขาถวายแก่พระอาคันตุกะหนึ่ง คมิกภัต ภัตที่เขาถวายแก่ภิกษุผู้เตรียมจะเดินทางหนึ่ง คิลานภัต ภัตที่เขาถวายแก่ภิกษุอาพาธหนึ่ง คิลานุปัฏฐากภัต ภัตที่เขาถวายแก่ภิกษุผู้อุปถากภิกษุอาพาธหนึ่ง วิหารภัต ภัตที่เขาหุงต้มขึ้นในวัดหนึ่ง ทุรภัต ภัตที่เขาถวายณที่บ้านใกล้เรือนเคียงหนึ่ง วารกภัต ภัตที่เขาผลัดกันถวายด้วยวาระหนึ่ง แต่ถ้าภัตเหล่านี้เขาถวายโดยไม่ได้ระบุชื่อโดยมีนัยยะอาทิว่า ขอนิมนต์ท่านทั้งหลายรับสังฆภัต แต่ระบุเพียงว่าขอสงฆ์จงรับภิกษาณที่บ้านของพวกข้าพเจ้า แม้ท่านทั้งหลายก็ขอนิมนต์ไปรับภิกษาด้วยดังนี้ จะยินดีภัตเหล่านั้นก็สมควรอยู่ สลากภัตที่ไม่มีอามิตรจากสงฆ์ก็ดี ภัตที่อุบาสกอุบาสิกาหุงต้มจัดทำขึ้นในวัดก็ดี สมควรแก่ภิกษุผู้มีอันเที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียม ว่าด้วยกรรมวิธีในปิณฑปาติกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ ประเภท ก็แลโดยประเภทแม้ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมนี้ ก็มีสามประเภทเหมือนกัน ในสามประเภทนั้น ปิณฑปาติกะภิกษุชั้นอุกฤษจะรับภิกษาที่เขานำมาถวายข้างหน้าบ้านข้างหลังบ้านก็ได้ แม้เมื่อพวกทายกซึ่งอยู่ประตูบ้านที่ตนไปถึงขอรับบาตรจะให้บาตรก็ได้ แม้จะรับภิกษาที่พวกทายกกลับไปนำมาถวายก็ได้ แต่ในวันนั้นครั้นนั่งเสียแล้วย่อมไม่รับภิกษาอื่น ปิณฑปาติกะภิกษุชั้นกลางในวันนั้น แม้ถึงจะนั่งเสียแล้วก็รับภิกษาอื่นอีกได้ แต่จะรับนิมนต์รับภิกษาเพื่อวันพรุ่งนี้ไม่ได้ ปิณฑปาติกะภิกษุชั้นต่ำ จะรับนิมนต์รับภิกษาแม้เพื่อวันพรุ่งนี้ก็ได้ แม้เพื่อวันต่อไปอีกก็ได้ แต่อย่างไรก็ดีปิณฑปาติกะภิกษุสองจำพวกหลังนั้น ย่อมไม่ได้รับความสะดวกสบายในอันอยู่อย่างเสรี คงได้แต่เฉพาะปิณฑปาติกะภิกษุชั้นอุกฤษเท่านั้น มีเรื่องสาธกอยู่ว่า ได้มีธรรมเทศนาเรื่องอริยวังสสูตรขึ้นในบ้านบ้านหนึ่ง ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมชั้นอุกฤษได้ชักชวนภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมชั้นกลางและชั้นต่ำนอกนี้ว่า อาวุโสทั้งหลายเรามาไปฟังธรรมกันเถิด ในภิกษุสองรูปนั้น รูปหนึ่งพูดขอตัวว่า ท่านครับกระผมถูกโยมคนหนึ่งนิมนต์ให้ไปรับบิณฑบาต อีกรูปหนึ่งก็พูดขอตัวว่าท่านครับกระผมรับนิมนต์เพื่อภิกษาไว้กับโยมคนหนึ่งในวันพรุ่งนี้ ด้วยประการดังนี้จึงเป็นอนุว่า ภิกษุสองรูปผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมชั้นกลางและชั้นต่ำนั้น เป็นผู้พลาดจากธรรม ส่วนภิกษุชั้นอุกฤษนอกนี้บิณฑบาตแต่เช้ามืดแล้วก็ไป จึงได้เสวยรสพระธรรมสมประสงค์ ว่าด้วยประเภทในปิณฑปาติกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ ความแตก ก็แลในขณะที่ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมทั้งสามประเภทนี้ ยินดีต่อลาภอันเหลือเฟือมีสังกพัดเป็นต้นนั่นแหล ธุดงค์ย่อมแตกคือหายจากสภาพธุดงค์ ว่าด้วยความแตกในปิณฑปาติกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ อานิสงส์ ก็แลอานิสงส์ในธุดงค์นี้มีดังนี้ คือ โดยที่มีพระพุทธพจน์อยู่ว่าการบวชอาศัยโภชนะคือคำข้าวอันจะพึงได้ด้วยกำลังปลีแข้งดังนี้ ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมนั้นเป็นผู้มีข้อปฏิบัติสมควรกับปัจจัยอันเป็นเครื่องอาศัย เป็นการดำรงตนไว้ในอริยวงศ์ข้อที่สองคือความสันโดษในบิณฑบาต เป็นผู้ไม่มีพฤติการเป็นที่เกาะอาศัยของคนอื่น เป็นผู้มีปัจจัยเครื่องอาศัยตรงตามที่พระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญไว้ว่า ปัจจัยเหล่านั้นเป็นสิ่งเล็กน้อยด้วยเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายด้วยเป็นสิ่งที่หาโทษไม่ได้ด้วย เป็นผู้ย่ำยีเสียได้ซึ่งความเกียจคร้านเป็นผู้มีอาชีพอันบริสุทธิ์ เป็นการทำข้อปฏิบัติคือเสขิยวัตรให้บริบูรณ์ ไม่ใช่ผู้ที่ผู้อื่นเลี้ยงดู เป็นการกระทำความอนุเคราะห์แก่คนอื่นทั่วถึงกัน เป็นการละมานะเป็นการปิดกั้นความติดในรส ไม่ต้องอาบัติไม่คณะโภชนะสิกขาบทปรัมปรโภชนะสิกขาบท และจาริตสิกขาบท มีความประพฤติอันสมควรแก่คุณมีความมักน้อยเป็นต้น เป็นการเพิ่มพูนสัมมาปฏิบัติให้เจริญยิ่งขึ้น เป็นการสงเคราะห์มวลชนในภายหลัง ภิกษุผู้สำรวมยินดีแต่ในคำข้าวที่หาได้ด้วยกำลังปลีแข้ง ไม่มีชีวิตเกาะอาศัยคนอื่น ละความละโมบในอาหารแล้ว ย่อมเป็นผู้ไปได้ในทิศทั้งสี่ ภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมนั้นย่อมกำจัดปัดเป่าความเกียจคร้านเสียได้ ชีวิตของท่านก็บริสุทธิ์ เพราะเหตุฉะนั้นแล ผู้มีปัญญาอันหลักแหลมจึงไม่ควรดูหมิ่นในการภิกษาจาร เป็นความจริงแม้ทวยเทพทั้งหลายมีท้าวสักกะเป็นต้น ย่อมกระยิมอิ่มใจต่อภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นธรรมเนียมเลี้ยงตนเองได้ อันผู้อื่นไม่ต้องเลี้ยงดู ผู้มีความมั่นคงเห็นปานดังนั้น ถ้าหากว่าภิกษุนั้นไม่เป็นผู้มุ่งหวังลาภสักการะและความสรรเสริญ ว่าด้วยอานิสงส์ในปิณฑปาติกังคะธุดงค์นี้เพียงเท่านี้ พรรณนาการสมาทานกรรมวิธีประเภทความแตกและอานิสงส์ในปิณฑปาติกังคะธุดงค์ยุติลงเพียงเท่านี้